ครับ การอะไรครับผม การแยกตัวอะไรครับ ตัวประกอบนะครับนะ โดยใช้อะไรครับ โดยใช้สมบัติการอะไรครับ การแจกแจงครับ การแยกตัวประกอบโดยการใช้สมบัติการแจกแจงอ่ะนักเรียนดูก่อนครับ ในจำนวนจริงของพวกเราเขาบอกว่าถ้าให้ a กับ b เป็นจำนวนจริง แล้วก็ c เป็นจำนวนจริงเขาบอกว่าอะไรนะครับ a คูณกับ b บวกกับอะไรครับ c จะเท่ากับเอา a เคเข้าครับก็เป็น a คูณ b บวกกับ a คูณ a คูณ c โอเคไหมครับ เราใช้สมบัติของการแจกแจงตรงนี้นะครับ ในเรื่องของ distributive นะครับ property อ่ะเราลองดูโจทย์ข้อแรกครับ โจทย์ข้อแรกเขาบอกว่านะครับกำหนดให้จงแยกตัวประกอบของ x กำลังสองลบกับ สาม เอ็กซ์ อันนี้นักเรียนทำได้ไหมครับ เราก็ต้องมานั่งดูก่อนนะครับ x กำลังสองลบ สาม เอ็กซ์ ที่จริงครูแอบสอนพวกเราตั้งแต่เทอมที่แล้วแล้วถูกไหมครับ x กำลังสองลบ สาม เอ็กซ์ x เนี่ยมันมี x คูณกันกี่ตัวครับอ่า x คูณกันสองตัวลบกับอะไรครับผมสามคูณด้วย x สังเกตตัวร่วมคืออะไรครับ x นะครับ x เป็นตัวร่วมเพราะฉะนั้นเราดึง x ออกครับ ตัวนี้ก็จะมีค่าเป็น x คูณกับอะไรครับ x เครื่องหมายลบแล้วก็สามอันนี้ก็ถูกต้องครับจบแล้ว ง่ายไหมครับ ง่ายไหม อันนี้ง่ายนะครับอ่ะลองดูครับ อันที่สองครับ อันที่สองนะครับ ตัวอย่างที่สอง สาม เอ กำลังสองลบด้วยเก้าอ่าข้อนี้น้องๆก็มาแยกตัวประกอบก่อน สาม เอ กำลังสองลบด้วยเก้าตรงนี้เราก็เขียนก่อนครับ ตรงนี้ก็เป็นอะไรครับสามคูณกับ a กำลังสองลบกับสามคูณกับสามโอเคไหมครับ เวลาครูเขียนจุดตรงกลางอย่างนี้หมายถึงคูณนะครับ โอเคไหมเพราะฉะนั้นมีตัวเลขอะไรเหมือนกันสามก็ดึงสามออกก็เป็นสามคูณกับ a กำลังสองลบสามถ้าเราเรียนสูงขึ้นไปอีกนิดหนึ่งตอนนี้เราสามารถแยกต่อได้ไหมแยกได้นะครับ แต่ตอนนี้เราเก็บไว้ก่อนโอเคไหมครับ นี่คือตัวอย่างที่สองอ้าวลองดูตัวอย่างที่สามครับ ใครที่จดไม่ทันไม่เป็นไร เรียนเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเอาวิดีโอลงคอมแล้วก็ก๊อปคอมไปเลยครูครับครูครับผมไม่ทันครับเป็นไรไม่เป็นไรครับเอาลง YouTube ไปโหลดเอาในอินเทอร์เน็ตดีไหมครับแน่ครับและครูอาหนึ่งจะเป็นคนที่ดังมากนะครับเพราะใช้เสียงดังนะครับ แล้วก็ยิ่งใหญ่มากเพราะอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นนะครับนะอ่าลองดูครับ ข้อถัดไปครับ จงแยกตัวประกอบของอะไรครับ สอง เอ็กซ์ กำลังสามนะครับ บวกกับ หก เอ็กซ์ กำลังแปดลบกับเท่าไหร่ครับ สิบสอง เอ็กซ์ กำลังสี่โอ้โหข้อนี้เจออย่างนี้เราจะเขียน x เรียงกันแปดตัวไหมเขียน x เรียงกันแปดตัวไหมครับไม่เรียงมองก่อนครับดีกรีต่ำสุดคืออะไรอ้าวดีกรีต่ำสุดคือสามเลขต่ำสุดเนี่ยที่มันเป็นของรองเนี่ยคืออะไรครับเลขสองตัวประกอบร่วมที่ต่ำสุดคือเลขสองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็เป็นไงครับผมก็เป็น สอง
X กำลัง
เอ็กซ์กำลังสามคูณกับอะไรหนึ่งได้ไหมครับ
หนึ่ง
สอง เอ็กซ์ กำลังสามคูณหนึ่งยังเป็น สอง เอ็กซ์ กำลังสามอยู่ไหม
ครับ
เป็นใช่ไหมครับแล้วหนูก็มาบวกกับอะไรครับ สอง เอ็กซ์ กำลังสามเอาใส่วงเล็บให้หน่อยนะครับนะคูณกับอะไรครับสองคูณอะไรได้หกครับสามเอ็กซ์กำลัง
สาม x กำลังห้า
ห้ ยังเหมือนเดิมไหมครับเหมือนเดิมลบกับอะไรครับ สอง x กำลังสามคูณกับสองอะไรได้สิบสองครับ หก x กำลังหนึ่งโอเคไหมครับ สอง x กำลังสามคูณกับ หก x กำลังหนึ่งเวลาพวกเราทำได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บหนูก็มามองครับตัวร่วมของหนูคือ สอง x กำลังสาม สอง x กำลังสาม สอง x กำลังสามเราก็ดึง สอง x กำลังสามออกข้างหน้าเหลือเลขหนึ่งเครื่องหมายบวก สาม x กำลังห้าลบอะไรครับลบ หก x โอเคไหมครับนี่คือคำตอบของน้องๆเรียงดีกรีก่อนไหมครับอ่าเรียงดีกรีก็ได้ก็จะมีค่าเป็น สอง x กำลังสามคูณกับ สาม x กำลังห้าลบ หก x บวกกับหนึ่งอันนี้ก็จบแล้วครับเห็นไหมครับจบแล้วครูขอสอนให้หมดกระดานก่อนแล้วก็ให้นักเรียนจดได้ไหมครับอ่าเราดูตัวอย่างถัดไปครับ ดูตัวอย่างถัดไปนะครับนะคุณครูให้น้องดูตัวอย่างถัดไปก่อนตัวอย่างถัดไปเป็นอะไรครับ สิบสาม x กำลังสี่ลบด้วยแปดเท่าไหร่ครับ สิบสาม x กำลังสี่ลบด้วย ยี่สิบหก x กำลังสองข้อนี้ยากไหมครับข้อที่สี่ยากไหม ไม่ยากเลยไม่ยากทำไงครับอะไรตัวเลขน้อยก็เป็นไงครับ สิบสาม x กำลังสองตัวนี้คูณกับ x กำลังสองใช่หรือไม่ใช่ x กำลังสองคูณ x กำลังสองก็เป็น x กำลังสี่เลขยกกำลังที่ฐานเหมือนกันคูณกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกันเลขยกกำลังที่ฐานเหมือนกันหารกันนำเลขชี้กำลังของตัวเศษมาลบเลขชี้กำลังของตัวส่วนใช่ไหมครับเราก็จะได้ตัวนี้ก็เป็นตัวนี้เรามี สิบสาม x กำลังสองก็เป็น สิบสาม x กำลังสอง x กำลังสองมาครบแล้วก็เหลือแค่นะครับคูณกับสองนะครับตรงนี้นะครับนะเราก็เอา สิบสาม x กำลังสองออกเวลาเราดึงออกปุ๊บเราก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ สิบสาม x กำลังสองคูณกับ x กำลังสองลบกับสองเห็นไหมครับอันนี้จึงเป็นตัวอย่างที่สี่ของพวกเรานะครับอ่ะลองดูตัวอย่างที่ห้าครับตัวอย่างที่ห้าของพวกเราเนี่ยนะครับคุณครูขอใช้ตัวอย่างที่มัน advance หน่อยนะครับนะสมมุติบอกว่าตัวอย่างที่ห้าบอกว่า x คูณกับ y ลบหนึ่งนะครับนะ x คูณกับ y ลบหนึ่งนะครับแล้วก็ทั้งหมดเป็นไงครับบวกกับสองคูณด้วย y ลบหนึ่งของง่ายๆก่อนนะครับบวกกับอะไรครับสองคูณกับ y ลบอะไรครับหนึ่งอ่ะน้องๆลองดูซิอันนี้มีอะไรเหมือนกันครับ เออมี y ลบหนึ่งเหมือนกันนะครับอันนี้มี y ลบหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็เหลือตัวอะไรครับ x บวกกับสองเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะกลายเป็น y ลบหนึ่งคูณกับ x บวกกับสองครูครับครูครับครูทำผิดครับครูทำไมไม่เขียนว่าเป็น x บวกกับสองคูณกับอะไรครับ y ลบหนึ่งอย่างนี้ถูกไหมก็ถูกเนื่องจากตัวนี้ก็เป็นจำนวนจริงตัวนี้ก็เป็นจำนวนจริงสำหรับทุกๆจำนวนจริงมีสมบัติการสลับที่สำหรับการคูณมันเป็นจริงอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็มีค่าเป็นถูกต้องนะครับค่าถูกต้องอันนี้ก็ได้หรืออย่างนี้ก็ได้ถามว่าเวลาออกข้อสอบมาครูเจ๋งจะให้คะแนนพวกเราไหมก็ให้นะครับแล้วแต่ตัวของพวกเราเองคุณครูขออนุญาตเขียนข้อหกตรงนี้นะครับนะโจทย์สำหรับโจทย์ข้อหกของพวกเรานะครับโจทย์ของข้อหกพวกเราเนี่ยนะครับคุณครูให้ A กำลังสามลบสาม A กำลังสาม b นะครับ A กำลังสามลบ A กำลังสาม b แล้วก็เป็นไงครับบวก c กำลังสอง b ลบ c กำลังสองนะครับบวกกับ c กำลังสอง b ลบกับ c กำลังสองเอาละนักเรียนเวลานักเรียนเจอโจทย์แค่นี้นักเรียนอย่าเพิ่งตกใจนะครับเวลาน้องเจอโจทย์อย่างนี้น้องๆอย่าเพิ่งตกใจอย่าไม่ตกใจเป็นไงครับน้องๆก็ดูอย่างนี้ลูกอ่ะดูก่อนอันดับแรกเราแบ่งกันก่อนครับมีอะไรเหมือนกัน a กำลังสามมีอะไรเหมือนกัน c กำลังสอง c กำลังสองเราก็ใส่วงเล็บให้มันครับก็เป็น a กำลังสามลบ a กำลังสาม b บวกกับอะไรครับ c กำลังสอง b ลบด้วย c กำลังสอง โอเคเห็นรูปแบบหรือยังเห็นรูปแบบหรือยังครับเห็นหรือยังครับเห็นไหมครับเห็นแล้วอันนี้ก็เขียนใหม่ตอนนี้ก็เป็นอะไรครับ a กำลังสามคูณกับหนึ่งลบด้วย a กำลังสามคูณกับ b บวกกับ c กำลังสองคูณกับ b ลบกับ c กำลังสองคูณกับหนึ่งใช่หรือไม่ใช่ครับนะครับพออย่างนี้ปุ๊บอันนี้เราก็ดึงอะไรออกครับ a กำลังสามก็จะเป็น a กำลังสามลบอะไรครับ เออ a กำลังสามแล้วในวงเล็บอะไรครับโทษทีครับ ลบ b นะครับบวกกับอะไรครับ c กำลังสองคูณด้วย b ลบหนึ่งครูครับครูครับนะครับตรงนี้เอาละนะครับนะทำยังไงต่อครับครูครับอ่าตรงนี้นะครับนะอ่าตรงนี้คุณครูขอย้ายมาตรงนี้นะครับพอถึงตรงนี้ปุ๊บเราก็เป็นเป็น a กำลังสามคูณกับอะไรครับลบหนึ่งคูณกับอะไรครับ b ลบหนึ่งได้ไหมครับได้หรือไม่ได้ ได้ไหมครับลบหนึ่งคูณ b ได้ลบ b ลบหนึ่งคูณลบหนึ่งได้บวกหนึ่งใช่หรือไม่ใช่นะครับนะตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เท่ากับแล้วก็บวกกับอะไรครับ c กำลังสองคูณด้วย b ลบอะไรครับหนึ่งนะครับเอาใหม่ตรงนี้ก็จะมีค่า a กำลังสามก็เป็นอะไรครับผมลบ a กำลังสามคูณด้วย b ลบหนึ่งบวกกับ c กำลังสองคูณด้วย b ลบหนึ่งมี b ลบหนึ่งเหมือนกันหรือยังเหมือนกันแล้วนะครับตรงนี้ก็มีค่าเอาใหม่ได้ไหมตรงนี้ติดลบไม่สวยเลยคุณครูย้ายบวกขึ้นมาด้านหน้าได้ไหมครับอ่าก็เป็น c กำลังสองคูณกับ b ลบหนึ่งบวกกับลบของ a กำลังสามคูณกับ b ลบหนึ่งใช่หรือไม่ใช่อย่างนี้อ่ะการบวกด้วยจำนวนตรงข้ามก็คือการอะไรนั่นเองการลบก็กลายเป็นอะไรครับ c กำลังสองคูณ b ลบหนึ่งลบกับ a กำลังสามคูณ b ลบหนึ่งน้องๆก็จะได้ว่าเป็นไงครับ c กำลังสองลบ a กำลังสามคูณกับ b ลบหนึ่งเห็นไหมครับหรือบางคนไม่ถนัดก็ดึง b ลบหนึ่งออกก่อนก็ได้ก็คือ b อะไรครับลบหนึ่งคูณกับ c กำลังสองลบด้วย a กำลังสองจึงเป็นคำตอบสุดท้ายเห็นไหมครับเข้าใจไหมครับ นะครับถ้าเข้าใจก็